ลี่จะไปลอยกระทงแล้วค่ะ เจลี่ไปลอยกระทง let's go
Yes.
ไปลอยกระทง ลอยกระทง
Snälla ลอยกระทง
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 คนจ๋าตอนนี้นะคะนุชก็กลับมาที่ห้องอาบน้ำสระผมนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จะไปนอน relax สักหน่อยนะคะ ทุกคนเพราะว่าวันนี้นะคะ นุชมีนัดกับทุกคนนะคะ ว่าจะไลฟ์สด นะคะจับฉลากกระเป๋านะคะ ก็เดี๋ยวนุชจะไปกินข้าวก่อนนะคะแล้วก็อาจจะมาไลฟ์สดช่วงค่ำๆจับฉลากกระเป๋า ขึ้นมาจากทะเลแล้ว โอ้ย แบบใหม่มาก นุชน่ะใหม่ ดำเกรียมเลย <laughs> ถ้าใครเจอนุชข้างนอกนะคะ ดำเป็นนิโกรเผาถ่านเลยค่ะทุกคน ตอนนี้สีผิวนะคะ ถ้าใครเจอข้างนอกกับบอแมนจังซี่เด้อบอแมนในกล้องสวยใสกิ๊ก ไม่ใช่อย่างนี้นะคะ อันนี้มันคือไฟโรงแรมมันส่องนะมันเป็นแบบนี้นะคะ จริงๆอะตัวจริงนะในกระจกนะโอ้แม่เจ้าดำมากนะคะ ตัวจริงคือดำมากนะคะดำเมียงเกียงเลย แขนเนี่ยไปก่อนเพื่อนเลยนะคะมากินข้าวเย็นที่โรงแรมอีกแล้วค่ะทุกคนนะคะ ง่าย ๆค่ะ เพราะว่าเราคืนมอเตอร์ไซค์ไปแล้วไง ถ้าจะไปข้างนอกต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปนี่ก็เป็นบรรยากาศ แต่งไฟสวยมากกลางคืน ตอนนี้เจอรี่นั่งรอกะเพรานะคะ เจอรี่สั่งเป็นกะเพราหมูกะเพราหมู
ผัดกะเพราหมู
ผัดกะเพราหมูพริก2 เม็ด
พริก2 เม็ด
ถั่วชิลลี่ สั่งเป็นผัดกะเพราเหมือนกันนะคะ ของเราเป็นกะเพราซีฟู้ดนะคะ ทุกคน เอ้ยกะเพราทะเล เออใช่กะเพราทะเลเผ็ดเผ็ดรสจัดจ้าน ที่นี่ทำกะเพราอร่อยมากนะคะนุชถ้าใครมาอยู่มาพักอยู่ที่พาราไดซ์เกาะกูดแนะนำเลยนะ ต้องสั่งกะเพรากิน นุช recommended กะเพราอร่อยมาก รสชาติดี perfect แบบว่า เผ็ดเค็มหวานคือ balance อร่อยมากๆเลย ตั้งแต่นุชกินกะเพรามา ตั้งแต่มาทริปนี้นะคะ นุชว่ากะเพราที่นี่ร้านนี้ เอ้ยกะเพราที่โรงแรมของเกาะกูดพาราไดซ์อร่อยที่สุดนะคะ นั่งรอกับข้าวกันต่อไปค่ะหิวแล้ว แล้วค่ะนุชสั่งเป็นผัดกะเพราซีฟู้ดนะคะ ถ้าใครมาที่นี่ต้องสั่งกินเลยนะคะ ทุกคนกะเพราซีฟู้ดนี่ก็จานละ200นะคะ ถ้าเป็นกะเพราหมูเนี่ยจาน180 บาท นะคะ ทุกคน แต่ว่ารสชาติเขาดีมากนะนุชเมื่อวานก่อนนุชก็กินกะเพราวันนี้ก็กินกะเพราอีกแล้ว <laughs> กินไม่เบื่อนะคะกะเพรา เจลลี่ สั่งเป็นกะเพราหมูนะคะ
But it's a lot of
เบซิล งำ อร่อยไหม
Mm.
อร่อย เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะคะทุกคน
Jag blev nervös.
Det var slut eller? รีไปลอยกระทงค่ะทุกคน กระทงไม่หลงทางนะคะลอยกระทงเจอรี่เซลอยกระทง
Långkalsong.
ลอยกระทง
Långkalsong.
Snälla ลอยกระทง
Snälla ลอยกระทง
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 <laughs> สวยกระทงสวย <laughs>
We haven't gone so.
ตอนนี้นะคะทุกคนนุชกับเจอรี่ก็มา งานลอยกระทงนะคะ ที่เกาะกูดนะคะเขา มาจัดงานนะคะลอยกระทงที่เกาะกูดนะคะใกล้ๆโรงแรมนุชพักกันอยู่ที่นี่เลยนะคะเกาะกูดพาราไดส์นะคะ ไป
ขอณโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่1นะครับท่านสุธี สุรินทร์เทียมนะครับเป็นผู้มอบรางวัลนะครับขอเรียนเชิญครับ ตื่นเต้นตื่นครับตัวแทนจากบ้านสลักอวนนะครับรับ ทั้ง6รางวัลเลยขอเรียนเชิญครับ
We shouldn't leave in the water because the car not gonna float.
<laughs>
I tell you, it's a parade, you see.
Oh, there is parade. When I look long far away, I saw this กระทง
โอเคนะครับผลการประกวด
เจเร่
ริ้วขบวนสืบสานประเพณีลอยกระทงตำบล เกาะกูดนะครับ
Ska du sitta där på stolen?
รางวัลแรกนะครับเป็นรางวัลชมเชยนะครับ
ไปเจอรี่ไปนั่งเก้าอี้นะ
รางวัลชมเชยก่อนนะครับ
<laughs>
รางวัลชมเชยรางวัลแรกได้แก่ วิลเลจนะครับ
ขอเชิญตัวแทนหมู่บ้านหนามเท้านะคะ
ว้าว ว้าว
Really gonna say that we should move.
ลี่จะไปลอยกระทงแล้วค่ะ เจลี่ไปลอยกระทง Let's go.
Yeah.
ไปลอยกระทง เจลี่จุดไฟจุดเทียนแล้วนะคะทุกคนเราจะพาเจลี่ไปลอยกระทงแล้วค่ะ You have to praying also when we put กระทง inside in the river, praying what wishing, I mean
Mm.
wishing for the health, for the good health.
Now the light's gonna go off.
Okay, let's go. ไป walk ไปเจอรี่
Where? Where?
The river, I mean to the sea. <laughs> กระทงของเรานะคะทุกคนสวยไหมเอ่ย Be careful, försiktigt.
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind
น้องนุชขอ
of you and I get.
ให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ จะเข้าปีใหม่แล้วนะคะ ขอให้เงินทองไหลมาเทมานะคะ
ยาว
ขอบคุณมากที่ติดตามน้องนุชสวีเดนตอนนี้ยายแดงก็รับบ๊ายบายก่อนนะคะ จะไปเล่นน้ำทะเลค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม Isansweden นะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ
พวกเธอก็พูดกันสิ
ทุกคนจ๋าบ๊ายบาย
บ๊าย
บ๊ายบาย
ค่ะ
บายขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวนี้